ได้ไหม
โอเคลูกค้ามาแล้ว
มาจ้า
ลูกค้าเอาใหม่นะลูกค้า
เอาใหม่นะคะ ขออภัยลูกค้า
เมื่อกี้ยังไง
เมื่อกี้มีแค่ตัวนี้นะ ตัวแรกนะที่หนู หนูเปิดแล้วก็ใส่นะคะ พอดีตะกี้กล้องมันแบบมันไกลมากๆเนาะ เราขออนุญาต reset ใหม่นะคะ มารอแป๊บนึง รอลูกค้ามาก่อน
ลูกค้าตกใจเมื่อกี้
LSS เออ ตอนนี้นะอยากปิดก็ปิดเลย
<laughs> โลกโลก
ไม่แจ้งอะไรเลย
อ่าเขาบอกว่าปีละปัดใหม่ก็สุ่มให้ใหม่ นั่นแหละ
<laughs> ทำตามคำบอกจริงปัดทิ้งเลย
ปัดทิ้งไปเลย รอทำไมล่ะเขา
ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะหนูใส่ให้ดูตัวหนึ่งเนาะตะกี้ไรตะกี้
มันเล็กไงมันซูมมันเล็กเกินไปไง
ลูกค้าจ๋ามาแล้ว LSS นะคะ ป้าย Apple นะคะ ลูกค้าความน่ารักความจึ้งมีอยู่แล้วนะคะสำหรับป้ายนี้เนาะ ใครอยากได้รีบ F เลยนะคะ ราคาน่ารักเหมือนเดิมค่ะลูกค้ามาดูกันว่าในกระสอบมีความน่ารัก ความสวยความจึ้งขนาดไหนไหมพรมแขนสั้นค่ะ น้องแอปเปิลนะคะ ลูกค้าอย่างที่รู้กันเนาะน้องแอปเปิลเขาจะเป็นแบบ แฟชั่นไหมพรมสีสันมากเวอร์ นี่ค่ะ
น่ารัก กับเจ็บ
น่ารักน่ารัก กูน่ารักเด๋ กูน่ารักเด๋
น่ารัก
ลูกค้าจ๋า ไม่ไม่คุ้มยังไงก่อน เออถามแค่นี้ว่าไม่คุ้มยังไงแม่ คือแบบ ราคาจึ้งมากนะ สามพันสองลูกรีวิว
ไว้เองเลยนะ
อุ้ยไม่เห็นเลย ลูกรีวิวเหลือแค่ ลูกรีวิวเหลือเพียง สามพันถ้วนค่ะ
แขวนเองเลยล่ะ
ไรเองแขวนเองเหรอ อุ้ยตัวนี้น่ารักจังลูกค้า
เดี๋ยวรอดูเขา
ใส่ให้ดู ลูกค้าจ๋าพอใส่แล้วอ่ะมันจะสวยมากเลยนะ
โอ้อันนี้สวยนะ นี่สวยมาก
ใส่แล้วสวยมาก
สวยมากเลย ไม่ผิดหวังเลยนะครับ
ไม่ผิดหวังลูกค้างานน้องแอปเปิล
ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเลย
แอปเปิลคือ แอปเปิลคือที่สุดลูกค้าหนูบอกเลยว่า แอปเปิลมีความแฟชั่นมีความน่ารักนะคะแล้วก็มีความสีสันนะคะลูกค้าใครสนใจนะคะสำหรับใครที่เอาไปขายแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะลูกค้าหนูบอกเลยว่างานนี้คือควรที่จะเอาไปตำมากค่ะลูกค้ายังไงก็ขายได้นะแม่ พูดจนสีจนปากหายไปหมดแล้วแม่อุดหนุนหนูหน่อยอุ้ยน่ารักมากดูสิ คือ so cute เลยลูกค้าใครสนใจ
คนหนุนหนูหน่อยถ้าลูกค้าไม่เอฟไปคืนนี้นอนไม่หลับ
F เออลูกค้าไม่ F คืนนี้นอนไม่หลับเลยนะ น่ารักนะเนี่ยแม่ ราคาน่ารักด้วย
บอกเขาเลย อ่า
พี่บอสหนูรบกวนหน่อยฟังให้หนูหน่อยดีว่าดังไหมอะ ใครใครก็ได้เอาให้หน่อย เขาไม่ดับอีกแล้วเนี่ย ไม่หนูดับอีกแล้วเนี่ย
นี่น่ารักทำไมทำไมลูกนอน อีกว่าน้อง
มาเร็วแม่แม่ กล้องแบบสดใสเวอร์ Facebook
ไม่ได้เสียบตู้
ทุกสเปซ Facebook สวัสดีค่ะ เข้าปะลองลองห้องใหม่อ้าว
ไม่ได้เสียบตู้นี่
ไม่ได้เสียบเหรอ
อ่า
<laughs>
คอมเมนต์อะไรไม่รู้ไม่ไม่มีไม่มี
อุ้ยลูกค้าน่ารัก ดูดิ
ไม่มีคอมเมนต์
ลูกค้ามันยืดนะ
ได้ยินก็บอกด้วยนะครับ
ลูกค้าจ๋าได้ยินไหมคะ ขออภัยนะคะ ลูกค้า
สวยมาก
น่ารักมากลูกค้า ลูกค้าไหมพรมแขนสั้นป้ายแอปเปิลคือจึ้งมาก ใครยังไม่เคยลองหนูบอกเลยว่าต้องลองนะคะ ต้องลองดูลูกค้าเนี่ย เสื้อขอบ ขอบครับขอบเอ้า กิบหลุดบอก ลูกค้าน่ารักมาก นี่เห็นไหมลูกค้าพอใส่แล้วมันก็จะยืดนะคะ ลูกค้าน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับเสื้อขอบหรือว่างานป้าย LSS เนาะก็จะมีในในกระสอบนี้ค่ะ ลูกค้าจะเป็นไหมพรมแขนสั้นนะคะ มีแบบทุกสไตล์เลยที่เป็นไหมพรมนะคะ ลูกค้า หนู ตอนนี้เหลือแค่กับหนูกับพี่พาสองคนนะคะ อาจจะไม่ได้ขึ้นราวเยอะมากเท่าไหร่นะลูกค้า แต่ว่าจะขึ้นให้ดูอยู่นะคะ แจ้งก่อนเนาะเผื่อแบบอุ้ยทำไมไม่แขวนข้างหลังเลยอะไรอย่างนี้เนาะ
บอกเลยไม่มีคน
อุ้ยสวยเด้ใช่บอกมีคนค่ะทรัพยากรหายไปเบิดแล้วค่ะ
ไหลออกหมดแล้ว
เอ้ยได้ออกหมดแล้ว นี่ลูกค้าสีเหลืองอ๋อน่ารักนะ ใครอยากได้แบบไหนหรือสอบถามเพิ่มเติมนะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะเพิ่งเคยเข้ามาดูหนูเนาะหรือว่ายังไม่เคยเข้าบ้านเขียวนะคะ ฝากติดต่อติดตามไปที่บ้านเขียวด้วยนะคะ เราจะมีการแจ้งโปรโมชั่นกันเนาะดูดิลูกค้าน่ารักมาก
โอ้สวยมากดูดิ
จูเนียร์ขายืนกลางๆหน่อยค่ะ
Fashion
กลางบ้านนี้บ้านนู้นไม่กลางเอาเอาเอาเน้นบ้านนี้
<laughs> อ่าลูกค้านี่นะ อุ้ยสวยนะเนี่ย
ลูกค้าบอกเอียงซ้ายค่ะ ตอนนี้ตรงแล้วค่ะ ตรงแล้วนะคะ
อ๋อหนูเอียง
คุณแอปเปิลโวโว
หนูเอียงใช่ไหม หนูไม่ได้ใส่แว่นลูกค้า
หนูเอียงค่ะ
<laughs> หนูก็ยืนก็หนูก็คิดว่ามันตรงแล้วแหละ
คุณแอปเปิลโบไล่ออกไปเลยคนหนึ่งไม่ทำงาน
คุณแอปเปิลเหรอ คุณแอปเปิลบอกว่าเอียงใช่ไหม ดู
ไปทำงานไล่ออกเลย
สวยมากแม่ชีเสิร์ฟสุด
ใช่ปะ
ดู ลูกค้างานแบบ เอาดีๆแม่ ดูรถปะ ใส่แล้วแบบบินได้เลยนะ แบบอลังการงานสร้าง ราคาก็คือน่ารักโซจึ้ง งานนี้นะคะ ลูกค้าหนูเปิดบ่อยมากๆ แล้วก็ขายออกตลอดนะคะ ลูกค้าเป็นสินค้าขายดีเนาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ขายแบบวัยรุ่นนะคะไว้ทำงานหรือแบบงานในไอจงไอจีไง
นี่ เนี่ยถอยเลยถอย
Facebook เนี่ยหนูบอกเลยว่าไปเลยแม่ ขายได้ขายดีนี่เป็นไง
อ่า
เอาอันนี้คืออะไรอ๋อมันให้ร้อยแบบนี้
เอ อเป็นสไตล์
อุ้ยน่ารักเดแม่
เป็นสไตล์ของเขา
โอ้ไม่ไม่ร้อยอะร้อย้
โอ
ยากอะ
number seven
ลูกค้าสวยมาก
R seven นี่
เดี๋ยวหนูแอบไว้ก่อน เชือกยาวไปเกินไป โอ้ดูดูดูแม่ลดนะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเยอะมากๆกับตัวนี้ใครซื้อไปขายบอกเลยว่ากำไรทำราคาได้ดีแน่นอนค่ะ
ลูกรีวิวลดไปเลยสองร้อย
งานสวยตรงปก ลูกรีวิวลดไปเลยสองร้อยนะคะ ลูกค้าจากราคา สามพันสองร้อย บาทเหลือแค่สามถ้วน
โอ้สวยสีก็
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้หนูจะแบบเปิด Apple บ่อยๆแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่แบบว่าเราอัพงานเนาะแล้วก็ลงงานส่วนมากจะแบบ งานที่เข้าแล้วก็จะมาเปิดกันให้ดูเนาะลูกค้า
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
ใช่หมดแล้วหมดเลยนะ
เหลือไม่กี่ลูกเองนะจ๊ะ
ลูกค้าต้องรอเลยนะ LSS ไม่เยอะนะคะ ลูกค้าขายดีมากลูกค้าแบบทักมาถามว่าแบบเออมายังอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าบางทีเขาเหมาไปเนาะ บอกเลยว่าจึ้งๆสำหรับป้ายนี้
เวลาคืนมามาแควนแล้วมันจะช่วยอย่างนี้เลยนะจ๊ะ
เนี่ยซักสะบัดอบหน่อยคือสวยเลยลูกค้า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย อ่า เพื่อนๆที่ดูจากช่องหนูนะคะ สามารถไปดูได้ที่หน้าเพจนะคะ บ้านฟ้าเนาะ โกดังผ้าบางแวกนะคะ ดูสินค้าตัวอื่นสอบถามกันได้นะคะ ลูกค้า มีงานทุกประเภทค่ะลูกค้า มือสองเนาะ ดูอุ้ยน่ารักมาก
โกดังผ้าใบ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
โกดังผ้าบางแวกปลายอะไร
บายเปิ้ลค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้นะ
อะไร บายอะไร
บายแล้วไปนอน
บายแล้วก็ไปนอนอะไรเนี่ยครับ
เล่น
ลูกค้าน่ารักมาก
สิบบาทห้าบาทเก้า
ห้าบาทสิบบาทก็เอาค่ะ อยู่กันสองคนนะคะ ดูแม่
บายไม่ใช่ bye bye
สวย bye bye
บายไงบายเปิ้ล
bye bye
เปิ้ลบายบาย
<laughs> bye bye ไปเที่ยวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เออ น่ารักลูกค้าดูงานอุ้ยน้องกระต่าย น่ารักมาก
นี่
กระตุยกระตุย
เฮ้ยนี่สวย
สวยสวยนี่สวยจริง ชอบ ชอบชอบชอบ มีความแบบบอกว่าชอบชอบชอบด้วยนะ
เฮ้ยแหวนนี่แม่งตาบาดเลยแม่ง
อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย มันสวมไม่ได้ไง ลูกค้าน่ารักมาก สีเรนโบว์ ลูกค้าเอาไปขายก็คุ้ม เอาไปใส่ก็คุ้ม หนูบอกเลย เอาไปขายวัยลงวัยรุ่นเนี่ย ลูกค้าเด็กๆก็คือใส่ได้หมดเลยนะคะ
อืมไปดูทดสอบเลยนะจ๊ะ
ไหมพรมอ่ะมันมันยืดได้เยอะเนาะ ลูกค้ายืดได้แล้วก็กลับได้นะแม่ ไม่ใช่ยืดแล้วกลับไม่ได้
แต่รุ่นนี้วินนี่บานเจี๊ยบ
ใช่ เป็นวัยรุ่นนะคะ ลูกค้า วัยรุ่นเขาใส่ไหมพรมแบบว่าเก๋ๆกันเนาะลูกค้า น่ารัก งาน Apple เนี่ยลูกค้า
จะต้องไป
colorful สีสันสวยงามสดใส
ซัก ไม่ต้องรีด
ซักอบแค่นี้จึ้งลง
ไม่ต้องปูพื้นละ
แล้วคือเยอะไปไหนอะแม่สำหรับ LSS อะคือครึ่งครึ่งทางแล้วนะ เพิ่งถึงครึ่งทางนะ เห็นเปิดกันไปตั้งเยอะแต่แยะเนี่ย
ได้ นี่สวยด้วย เนี่ยเธออืม
เออ น่ารักลูกค้า มีแบบสวยงาม
จูเนียร์เอียงซ้ายอีกแล้วค่ะ
สวย
ก็ทำไมหนู
คนบายเปิ้ลแน่ๆดูทรงแล้วคนบายเปิ้ล
หนูหนักว่ะ
ฮะ <laughs> หนูถนัดซ้ายค่ะ
คนบายเปิ้ลแน่ ดูรีมุดดูรีมุด
เออหนักซ้ายอะ ทำไมยืนแล้วมันเป๋อะ
หาไปเปลี่ยน
ลูกค้าสีเหลืองแม่ หลวยหลวย สวยทุกสีค่ะ ดูนี้อุ้ยน่ารัก ลูกค้าดู เม็ดนี่แบบเพชรนี่ไอ้ไข่มุกนี่ได้มาจากไอ้นี่เลยนะทะเลทะเลอันดามันเลยนะ
เอ้า
ดูดิ อ่ะไปเรื่อยลูกค้าเอฟยูซันเนาะแต่ว่าไข่มุกเนี่ยคือกว่าเขาจะแกะได้ทีละเม็ดนี่ยากนะแม่ อยู่ในกระสอบมีแล้วนะคะในราคา สามพันสองร้อย บาท
โดริเอ
โดราเอมอนก็มา อุ้ยอันนี้ก็เป็นคลุมเหมือนกัน เสื้อคลุมเหมือนกัน สวยมาก
ก็เจ๋งด้วย
แจ่มเจ๋งแจ๋วลูกค้า
นี่
ดู โอ้โห เนี่ย อันนี้คือเป็นแบบเขาเรียกอะไรเข้าตัวเนาะลูกค้า เข้าตัว
ฉันกลับไปเก็บ
ฉันจับตะเข็บ
ฉันกลับไปกลับมาไม่กลับแล้ว
ดู
ไปแล้ว
สวยงาม
โอ้โหใครวะไม่ยอมกลับไปเก็บอะไรวะ
มีทุกสีแม่ มันใจร้ายอ่ะ
นี่
มีลายทางแม่หุยนี่ก็น่ารักนะ เป็นแฝดกันไหมเนี่ย
เฮ้ย คนละเหมือนกันเนาะ
อ่าเหมือนอยู่
ไม่ได้คนละตา
ไม่เหมือนไม่เหมือน คนละลายคนละลาย สวย ซื้อเถอะแม่ ราคาน่ารักจะตายไป สีขาวที่เข้ากับทุกสีเนี่ย เห็นปะหนูใส่กระโปรงสีแดง ก็ยังเข้าเลยแม่
ไม่สวยเนี่ยสวยจัด
เว้ยเนี่ยเนี่ยเคยเคยมีอยู่น่ารักมาก เป็นแบบขอบแผ่นกุด อุ้ยนี่ก็น่ารัก ลูกค้า LSS นะหนูบอกเลยว่าเปิดแล้วใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก เพราะมันเป็นแฟชั่นแบบสไตล์หนูใส่เนาะหนูก็จะชอบ
อันนี้แหละ
ดูดิ เนี่ย เข้าตัวสม็อกโหสวยงามสีเขียว อ่อนๆ โอ้ยนี่ก็น่ารักลูกค้าเนี่ย เป็นแขนเต็มนะคะอันนี้เป็นแขนเต็มไหมพรมลูกค้าแขนสั้นสวยงาม เข้าตัว
นี่
เนี่ยน่ารักอย่างเงี้ยน่ารัก
มองตรงนี้
ลูกค้าอย่างเงี้ยถ้ามือหนึ่งก็ขายกันอยู่ประมาณร้อยห้าสิ นะคะ อย่างต่ำๆ
แพง เราไปขายตัวห้าสิบบาทยังได้กำไรเลย
เห็นไหมใช่ลูกค้ามือสองเนี่ย อย่างไหมพรมอะลูกค้าพวกงานไหมพรมเนี่ยเขาจะขายกัน
ห้าเก้าเก้า เฮ้ยห้าเก้าเก้า
เขาจะขายเขาก็จะขายกันประมาณ
ห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาทเนาะ
ต่อรถ
สำหรับมือสอง
ลดให้เหลือห้าสิบบาทไปจบ
<laughs>
ไป
ต้นทุนต่ำด้วยแม่ กระสอบหนึ่งคือเยอะมากนะสำหรับ LSS นี่ค่ะ
อ๋อ
โชว์กันทุกตัวแม่ ถูกใจเอาไป อุ้ยนี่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 เนี่ยคือเสื้อที่หนูชอบ คอเต่า จึงจึง สวยมาก สวยมากเนี่ย
แต่ไปคุณ
ใส่หุ่นจ้า
คุณคุณคุณ
โอ้โหแม่ ดูนะ อุ้ยตัวนี้สวยจริง ผ้านุ่มนิ่ม ยืดเวอร์ ใครแบบเนี่ยลูกค้าใครกลัวว่าแบบว่า ใส่อย่างเงี้ยเราไม่ยืดลูกค้าดูนะ คือมันแบบ ไหมพรมอ่ะมันยืดได้เยอะมากนะ
ไม่อายด้วย
อุ้ยสวยลูกค้าจ๋า หนูซ่อนเสื้อหนูก่อน ซ่อนเสื้อหนูก่อนสวยมาก ดูดิ ลูกค้าใส่กระโปรงสีแดงก็จึ้งเลยนะ เอาจริง อันนี้ก็เป็นเสื้อคลุมค่ะ เป็นไหมพรมเนาะ สีขาวแต่งระบายระบายด้วย
มันยังกลับไม่ได้โทรศัพท์อยู่นี่ไปช่วย
อ๋อ
อุ้ยเยอะเยอะจริง
กลางจะได้เสร็จไวๆ ไปไปช่วยกลางไป ตูมาช่วยกลางมาตู
เยอะมาก
ลูกค้าโอ้มันเยอะ ตัวเล็กได้เยอะด้วย
จะได้จะได้ไปไวๆไงตัดไม่ได้
นี่
ใช้โทรศัพท์อยู่
นี่ค่ะ เรียกขออนุญาตเรียกกำลังเสริมนะคะ ลูกค้า เรียกกำลังเสริมมาแล้ว เอาดิ หนูไม่เสร็จทุกคนก็ไปไม่ได้อะ
โอ้ไวไว
กดดันกดดัน
เออกดดันได้ไหมล่ะ แม่ ตอนนี้คือหนูเรียกกำลังเสริมแล้วนะ ดูกันได้ทันนะ เมื่อกี้ก็ยืนกันร้อนแหลเกิน ตอนนี้อัดแน่น เดี๋ยวจะนอนตัวนับให้นะคะลูกค้า ในช่วยพูดหน่อยดิ พี่วาช่วยหนูพูดหน่อยเร็ว ช่วยพูดด้วย อุ้ยนี่น่ารักจัง ลูกค้า ลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋า ดูหูมีฮูสด้วยนะคะ
เราจะไปส่งของแล้วปะ
เอา เอาขึ้นไอ้นี่ป่ะ เอาขึ้นท้ายรถหนูจะไปไลฟ์ท้ายรถอะ
พ่วงท้ายเลยเหรอ
ใช่ พ่วงท้าย
บอสบอกบอสไม่เล่น <laughs> บอสไม่เล่น
เขาคงไม่เล่น
ไม่เล่นเขาไม่เล่นเขาไม่เล่น
อุ้ยน่ารัก ลูกค้า ทะเลทะเล สวยๆ ฟุ้งฟิงกุ้งกิ้งกระดิ่งแมว เว้ยอันนี้ก็น่ารักนะแม่ดูดิแขนเป็นแบบ แล้วก็ยืดด้วยนะคะ ยืดได้เยอะนะเหมือนพรม ยืดได้เอากลับได้หรือเปล่า เอากลับได้ไหม
ไปไปเร็วเร็ว
รีบเลยเว้ย
โอ้รีบ
อุ้ยน่ารัก ลูกค้า
โสภาบอกได้จังหวะรีบไปกูเลย
ขอขอทีมงานที่ไม่เล่น
สบายสบาย
ขอทีมงานที่ไม่เล่นนะคะ
หวานเจี๊ยบเลย
วันนี้ จริงจังไม่จริงโจ้
เฮ้ยอันนี้กูโชว์แล้วนะแต่ กูโชว์แล้ว
นั่นน่ะนั่น
เออไม่เนี่ยโอ้
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์แล้วค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าก็นับผิดนะ
นี่
แต่บอกสนุกหัวเราะสนุกถึงเวรถึงเวรตัวเอง ถึงเวรตัวเองพี่เดียวหน่อยพี่
โสภาบอกอุตส่าห์เร่งทำไมมันเยอะวะ
เออ นี่ขนาดดูดิ ชูกี่คนเนี่ย ห้าคนลูกค้า
อืมไอ้ไอ้นี่นับไม่ได้
ทำไมอะอู้เหรอ
ยืนหัวเราะอยู่ ยืนหัวเราะอยู่
อ๋อไม่ทำใช่ปะ
ไม่ทำไม่ทำยืนหัวเราะอยู่
ไม่ทำ
ไม่ทำไม่
ขำไว้ก่อน
ไว้ก่อนทำอย่าง
เดี๋ยวบอก
งาน
เดียว
ไปเปิ้ล
สโลแกนงานไม่ทำขำไว้ก่อนนะคะ ลูกค้า
มึงไม่ทำงานเดี๋ยวบอกไปเปิ้ลเลย
ดู เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไบเปิ้ล
ไม่ได้
เกลียดอ่ะ
ไม่ได้
คอมีหมามี
อุ้ยของวะ
สวยนะแม่อะ มีป้ายแอปเปิลหุ้ยน่ารักลูกค้าเนี่ย ใส่กระโปรงแบบหนูใส่ได้เด็
แต่ก็นึกว่าวันนี้วันเสาร์จริงๆก็คิดแล้วคิดแล้วไม่ใช่
ดีนะไม่คิดว่าเป็นวันที่สามสิบและพรุ่งนี้ได้หยุด หรือวันที่สิบห้า นี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
สีฟ้าโอ้ยใกล้แล้วจริง
วันนี้รีบหน่อยนะฮะลุงนี่พอลูกค้า
ใช่ลูกค้ารีบหน่อยนะขนาดรีบนะเนี่ย
พอรีบไปส่งของ
ลูกค้าชูหลายคนยังไม่หมดสักทีเลยอะ เดี๋ยวเราจะพี่ๆเขากำลังจะออกส่งแล้วนะคะ ลูกค้า รอบต่อไปจัดออเดอร์หลังจากลงไลน์นะคะ ลูกค้าจะจัดส่งเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ เฮ้ย คุณน่ารัก เอาเร็ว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  ลูกค้า นี่ค่ะน่ารักมาก เป็นแขนกุด
น้องๆก็รีบไปส่งของแล
ไป้แล้วไปเร็วไปเร็วจะหมดแล้วนะคะ
ว
ลูกค้ามา หมดแล้วค่ะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นงานป้าย แอปเปิล นะคะ งานป้าย แอปเปิล ราคา สามพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับลูกรีวิวนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกรีวิวเนาะราคาจะอยู่ที่สอง สามพันถ้วนขออภัยค่ะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถ เอฟ กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้โชว์งานตัวอย่างนะคะ ดูงานตัวอย่างเนาะ อ่ะงานตัวอย่างนะคะ ลูกค้ามีสีสันสวยงามค่ะ ลูกค้าตามที่หนูโชว์ที่หนูไลฟ์ให้เลยนะคะ ตัวนี้กระสอบน้องแอปเปิลนะคะ ราคา สามพันสองร้อย ลูกรีวิวเหลืออยู่ที่สามถ้วนค่ะลูกค้า นี่หมดแล้วนะคะ นี่เนาะเดี๋ยวให้พี่ๆแพนให้ดูนะคะ แล้วเจอกันนะคะ ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ